นะฮะ
ครับผมเตรียมตัวหนึ่งสองสามเฮ้ย โอ้โห
โอ้
เฮ้
ว้ามีคืนมีคืน
ครับผม
โอ้
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวคุณเต๋า คู่นั้นผมเข้าใจว่ารักกันดีอ่ะ
ครับ
คู่นี้พี่ผู้หญิงเหมือนไม่มั่นใจยังไงไม่รู้
ทำไมฮะ
พอขึ้นรถได้ปุ๊บ อันนี้ของผู้บริหารนะครับ
ครับ
ต่อไปครับคุณเต๋าเชิญ
ครับสุภาพบุรุษนะครับหยิบกุญแจขึ้นมาเสียบ หนึ่งสองสามเฮ้ย
ผมว่าไอการเสียบกุญแจมันไม่ต้องมีลีลาขนาดนี้ก็ได้
แหม่
เดี๋ยวเราให้เล่นเดี๋ยวให้เล่นใจเย็นๆเดี๋ยวให้เล่น
ครับ ต่อไปครับ เมื่อเสียบกุญแจแล้วนะครับสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับหยิบหมวกกันน็อกขึ้นมาสวมใส่ครับหนึ่งสองสามเฮ้ย
นี่ปลอดภัยใส่หมวกเรียบร้อย
ครับผม
ตัวนี้ถ้าจะแรง
ครับผม
ดูลักษณะแล้วเนี่ยอะไรเกาเขาไม่อยู่คืนนี้